ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันตพัฒน์ กิติอัชวาล รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานในฝ่ายกิจกรรม และพิธีการจัดงาน ในงานทำบุญวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครบรอบ หนึ่งร้อยสาม ปี และงานมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการ บุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมชั้น เจ็ด อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สองในสาม เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาร่างกำหนดการในการจัดงานทำบุญวันสถาปนา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครบรอบ หนึ่งร้อยสาม ปี และงานมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวมถึงการวางแผนในการจัดงานของคณะกรรมการในแต่ละฝ่าย สำหรับกำหนดการจัดงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครบรอบ หนึ่งร้อยสาม ปี มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับงานมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการ บุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก